เออมึง กูไปอ่านนิยายมาเรื่องนึงอะแม่งโคตรฟินอะแม่งไรเขาคิดได้ไงวะ แต่ละบทแต่ละคำแม่งโคตรเจ๋งทำให้กูอะอยากมีนิยายเป็นของตัวเองเลย กูตั้งเป้าหมายไว้นะเว้ยว่าก่อนหมดปีเนี้ยอย่างน้อยกูต้องเขียนนิยายให้ได้อย่างน้อยอะสองเรื่องมึงว่ากูทำได้ปะ ฟังกูอยู่ปะเนี่ย แล้วมึงอะอยากทำอะไรวะ
มึงว่าทำไมคนเราถึงมีขนขาววะ
กูว่าเป็นผลมาจากอีฟกับอดัมปะวะ
เอาจริงป่ะกูก็ยังไม่รู้เลยว่ากูชอบอะไร
เชี่ยดีมแต่แม่งปีสี่แล้วนะเว้ย ไม่เป็นไรหรอกมึง ค่อยๆหาแล้วกันเดี๋ยวก็รู้ว่าชอบอะไรอ่ะ
For some reason, Jenny didn't ever want to go home.
Okay, Jenny, I'll stay.
เชี่ย
ใครวะเนี่ย
พ่อมึงมั้ง ผมเป็นใครไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญคือ ตอนนี้คุณต้องออกจากที่นอน
ฮะ พามาทำอะไรเนี่ยลุง
เคารพธงชาติมั้ง ประเทศไทยรวมและเนื้อ
นี่อะไร
ต่อไปนี้คุณต้องเรียกผมว่าโค้ช วันนี้ผมจะพาคุณมาวิ่ง
ไม่เอาจะกลับไปนอน
สาม สอง หนึ่ง
เฮียร่างกายกูเป็นอะไรวะเนี่ย
ตื่นมาไหม
โอ้โห ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่าท้องฟ้าตอนเช้าก็สวยเหมือนกัน
มันจะรู้ได้ไง ตื่นอีกทีก็พระจันทร์ขึ้นแล้ว
พระจันทร์ตอนคืนก็สวยเหมือนกันเธอโค้ช
โคตร you know no code โคตร
ค่ะโค้ช
ไปที่อื่นไหม
เมื่อไหร่พระอาทิตย์จะตกเนี่ยโค้ช ยุงกัดจนจะเป็นไข้เลือดออกอยู่แล้ว
เทาแสดแดดและยุง ทนหน่อยไอ้หนู เดี๋ยวก็ได้ภาพสวยๆแล้ว เฮ้ย ดูดูดิ สวยปะ
เชี่ย สวยจริงว่ะ ใช้ได้เลยว่ะโค้ช
นี่คือทำอะไรเนี่ย
เปลี่ยนตา เปลี่ยนตา
เฮ้ย ผ่าตัดตาเลยเหรอ
ไม่ ช่างภาพเขาชอบใช้กัน เออโค้ชลองทำท่านี้ดู
อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ มันเอาไว้ล็อกเฟรมให้ภาพมันแคบลง
บิด บิด
Part ที่มึงต้องตัดต่ออะถึงไหนแล้ววะ กูขอก่อนห้าทุ่มนะเว้ย อย่าบิดนะอีสัตว์
<laughs> บิดแล้ว บิดแล้วเนี่ย
ไม่ผิดหรอกยังมีเวลาอีกเยอะ
สาม สอง หนึ่ง แต่ครั้งหน้า ถ้าคุณขี้เกียจเนี่ย คุณก็นับในใจว่า สาม สอง หนึ่ง แล้วคุณก็ทำมันซะ เข้าใจไหม รู้ยังว่าอยากทำอะไร
ฮะ เชี่ย กูอยากทำไรวะ อยากเขียนบทเหรอ แต่ภาษากูก็ไม่คล่อง คะขากูยังเขียนผิดอยู่เลย
โอ้ very beautiful
สวยยัง
มองอะไรที่มันแคบๆเหมือนท่านี้บ้างสิ อะไรที่มันใกล้ตัวก็มองมันซะบ้าง เข้าใจไหม
Most special friend. My only friend.
สาม สอง หนึ่ง
เชี่ย